โอ้ยยายหักบ่กินให้
อื้อหือพี่น้องจ๋า
อืม
ใบตอง โอ้กับลายดอกอย่างละน้อย
ใส่ระบอที่หล่อน่ะ
พอได้
เออใบตองโอ้ยย่างมาตั้งแต่ใส่หอจิโหลฮะก็ฮักกะนั่งอันนี้กันเนาะ
เฮ้ยไอจิรอลงไป
สวัสดีพี่น้อง
จิรอเท่าไรว่าเป็นเจ๊ชิบกระโตนเหรอ
ร้านสาวเอาเครื่องใส่บาตรให้พี่น้อง
ไปใส่ถาไปใส่ถา
เครื่องใส่บาตรแล้วก็เครื่องเห็ดใส่ห่อข้าวห่อน้ำพี่น้องเลย
อันนี้มาหนึ่งบ่ แบ่งกันเมื่อทำบุญพี่น้องเอ้ย
อืมเองหาตัวตัวใหญ่ตัวหนึ่งเองเอาสองตัวน้อย
แบ่งกันมาทำบุญ
ตัวตัวฮาวาแซ่บนะฮะไปแล้ว <laughs> ปากโอ้ยใส่ทงใหม่อย่าไปใส่น้ำมันนะนั่นน่ะปิ้งเอาต่างหาอึ่งได้จะเอาแหละบ่ปะอึ่งนะ
อืม
มักสมโอมักกะทันได้จะเอาแหละ
หมดแล้ว
อ่ะเอามาใส่ห่อขาวก็เอา
เอาแต่หมากอันนั้นแหละเก้าหมาก
มักกะทันบ่
บอหมาก
ถึงลำไย
เออ มันมันมันจะมาแตกก็ไปจักเอาลงนะถู
เอามาพี่หมักอันกระทันก็หมักสมโอนะฮาชีแบ่งให้นี่
พ่ออยู่ซ้าย
อ่ะๆใส่ครบนะ
เอาพี่ป่าจะหายงานในใช้ในบันนกแต่นี่
อันนี้ครบอ่ะ
พ่อเลย
ไปสอง
เก็บพวกเขามาขาย
ไม่ใช่เลย
พี่กบก็ได้คนละซองอะไรป่าเอ้ย
อืมๆ
เอ้ย
ตี
ตีเลย ก็ใส่ห่อเขาทันมันเลย
อืม
โอ้ยเหี้ยบ่เลยบัดนี้
โอ้โอ้แลนละมักสมโอก็สิใส่แต่อันนั้นแล้วเฮาก็ได้
โอ้ยก็ใส่แต่ห่อเขาหั่นเลย
อืมมันมาอีกแล้วพี่น้อง
แม่มันบินได้บ่
มันเหม็น
มันบินได้บ่แม่
บินบืนได้บ่
อืม อืมมันเน่า
อ่ะสบายดีปะลุงซะลูกไปก่อนลูก
แม่มันบินได้อยู่วะ
ได้ได้
มันมันบินไปไหน
บ่อน้ำร้านเนี่ยกว่า
มันบิน เข้าป่านี่แหละ มันบินอยู่แล้วมันนี่แหละ
เอาคือบินอะเบล
มากินหมดกว่านางกูกินสามโตก็กินบ่ละเห็นอะไรอัน
บุ
อืม
คิวบงบง
น่ะยัง อืมยังคบ
บ่แม่นสุกลูกต่อ
ลูกต่อ
อืม
อืม
ยังคิ้วอยู่ในป่าอันยังอันลื่นยังคมอยู่
ลูกขี้ยาว
มันยาวแล้วมันเป็นลูกต่อ
แม่มันก็คือบง
บ้งลูกล่ะบ้งบ้งต่อใครไปบายกับมันกับครบเด้อจะไปบายเด้อตัวดำ
เพิ่นได้เพิ่น
ตัว
มานี่เป็นมาอย่างไดพี่น้องเอาโทร
ตัวนี้เด้
เอาโทรศัพท์มาอ้าง
ตัวดำเด้
เพิ่นซื้อโทรศัพท์ใหม
ตัว่ดำเด้แม่
ๆตัวดำนี้อันนั้นแหละตัวดำแหละมันสิตอด
แม่เอา
ไหว
อย่ามันลูกล่ะ
เยอะมันปากมือ
อืมอืมอืม
แม่เอาป้ากับตัวนี้
อืมเอาเอาเอาอีกแน่เอาอีกแน่นั่นโอ้ยกดก็พอกดลูกเอ้ยกดใหญ่ๆนะบังคับมานอนพี่บ่มือนี่ฮะ
เอา
โดยว่าสิ
มานอนบ่รู้จังใด
แล้วเดี๋ยวหมูโลกนี่
ไผเห็ดล่ม
บ่ได้มานอนเลย
หมูหมูลินกับบักฉับ
อืม
เอามาซบ
กับไอ้ฉับของว่านเด้
โทรศัพท์มาอ่านแล้ว
ลินกับเขาหลังว่านนั่น
โทรศัพท์มา
มันโลก
เออ
อ้าง
แจกดิน
อืม
ลูกแป้งเตะเตะบักขีน
อืม อืม
มักฉับกูกระแลน้ำมักฉับตำลังมัน
อืม
ไฮแลนด์น่ะหึ
ไผแลนนำบักฉับนะ
โอ้ยนี่อย่างตาออกไปเป็น
อันนี้นะแบ่งหนูฮะหมูเต้
มันจะมาบายออกว่า
ไปใช้ลูก
คุณนะหมูรู้ตั้งคุณ
อืม
ผลมา
มามาอัดประตูแน่
ฝนบ่มา
คุณ
นี่ไง
ฮะหมูคุณ
โทรศัพท์อยู่ไส
มันคืออันนี้หนูไม่คือ
อะอะจับให้ปลาลุงเบิ่งดูอะอะจับยึกยึก
เค้กแน่ๆ
อะอะยึกยึกให้ปลาลุงเบิ่งดูอะยึกงามๆใช่ปลาลุงว่าอยากเบิ่งโทรศัพท์บักคำเด้ได้ใช่ลูกอะจับยึกมาดูยึกมาคือจะตีสิถ่ายโอ้โอ้งามเด้ออะอะยิ้มยิ้มอะยิ้มโชว์ลีลาโทรศัพท์
อืม อ่าโถ
เอออะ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 ถ่ายดีก็ถ่ายอีกนี่จักบาท
นี่ นี่ นี่หุแอปเปิล
โอ้ไอพ่นไอพ่นเท่าไรนะลูก
อ่า
ไอพ่นไอพ่นยังฮะ
พอโลไอโฟนละ
ไอพ่นรอด
อืม
ให้พ่นลอย
ก็เคยเห็นเนาะไอพ่น
ไอโฟนลอย
เออ ให้พ่น
ไอโฟนกับพี่ใจกินเนี่ย
อืมมันกินบอกผมอ่ะผมว่ากินอยู่
กินข้าวเหมา โอ้ย โทรศัพท์มันจะอยู่ได้จักมือจักเดือนจักสไตล์ญี่ปุ่นเด้
อืมแซ่บ
แอะใจ
เอาพี่พี่ทีมลูกปอกใช่ไหมพี่ลูกปอกอืม
อืมทีมจะต้องย่าง
อืม
อันเอาอันเดียว
เอาอันเดียว
เอาน้อย
เอาหน่อย
ๆงามลูกอืมกลัวแล้ว เริ่มสุดยอดมาแล้ว
สีใหม่มันเป็นอะไรสีใหม่เอาสีกล้องคือเป็นสีนี้
ชมพู่
หมออันโทรศัพท์มันเป็นสีดำนี่เบิ่ง
อืม
มันก็รุ่นนี้ก็ประมาณนั้น
มาฮะ
เป็น
จับ
สามสิบ
สีดำ
จับด้วยฮะ
จับจับให้มาจับอืม
บ่ กะบ่บ่กระตุนกระตุนบักหลานะลูก
งาม
กระตุนบักหลาคือคือคือบักคำแท้หึ
คิวแล้วเสียย่ำ
อื
อืม
ม
เชื่อบางครั้งก็มีตัวงามๆใช่ครับ
จักหน่อยเริ่มทำการย้ายกระสากได้นี่
น้ำมันมันทัสุกมันทัสุก
เอ้า
ขามันก็หมักอื้อนะมัน
อืม
อืมเขาวเดียวกับสุกแล้ว
ได้แต่เนี่ย
อืม
บ้าบ้าบ้า
ไพศนะ
แต่จิวเทศนา
เย้
เอา
อันนะ
กูตกใจเตะเลย
หมอสนา
โอ้ย คือจะเห็นแล้วได้เลยบักอันนี้
หมดแล้ว เฮ้ยอย่ากัดมันคิดแขวอ่าอืม
บ่ห้ามนอน นอนน้ำใจบ่มื้อแลงนอนน้ำใจหรือเมื่อฮะ
เอาน้ำใจ
อย่าไปตีตากันอีกเด้อพี่น้องเมื่อคืนนี่ไปตีตาที่เล่าให้ฟังพี่น้องเพิ่น
เออ ตีตาบอกใจจนหมิง
ตับจนน้ำตาไหล มากับลูกมาเบิ้งเบิ้งเบิ้งบักคำเจ็บมึงเรียนโดดจิแป้เพิ่นกะหายพี่น้องไอ้งอกอืมเมื่อบ่ปากบ่เว้านำอีก
ให้ เมื่อ เมื่อละกาเมื่อรายงานแม่ว่า
เมื่อกับ
ใจตีเตะจนผิ่ง เตะจนล้มลงเลย
ดังปิ้ง
เออ
เพิ่นว่าได้เว้าคือเลยนะอืม
เพิ่นว่าใจตีเพิ่นน่ะดังปิ่งล้มลงเลย แม่เพิ่นโทรมา
งง
โทรเปิดวิดีโอคอลหึงเบิ่งดูนี่ซุยว่าซั่นมันมาสอนว่าตาใจตีมัน เสียงดังปิ่งว่าซั่นเตะก็ล้มลงเลยว่าซั่นเตะแล้วเครียดว่าซั่น
อืม <laughs>
ป๊าดโถมันสมาหาเรื่องจากกูทะนอบาดนี้ว่าซั่น
เอ้ย ว้าวเออปลาไหม
เอาออกซะปลาดุกนะ
เว้าคือแต่ได้
สอนเอามือตบถึงตัวเองอีกดังปิ่งบังคับซ้อนได้เมื่อคืนนี่ใจตีบังคับแนวใดโอ้โหแห้งปานนั่นผู้บ่เตะล้มเลยบ่
ลูกไปเจ็บน้ำตาออก
โอ้น้ำตาจนออก ใจนี่คือบ่ดีแท้ใจนี่คือ
หายแล้ว
อืม มาหำยังมาโดดขั้นข้อบ่หำ
เสียงเสียงดังปิ่งโลดบ่
ชูตีหายไป
มาหำ
ตีไอ้เตะแล้ว
มาหำเบิ้นโดดขั้นข้อ
หมดขั้น
จอนคือแต่ได้จอน
อืม
โรขั้นก็จะหาคอตาย
เมื่อเอามาส่งมากับพ่อนั่นเลยอืม
เพิ่นเครียด
อืมเวียดนามนี่แงกๆแงก
อืม
อย่าทุ่มเครียด
จำพ่อว่าเข่าเงิง เจ้าเหตุหยัง
เออ
ย้ายมาป้อนมือ
เออเออเออ ก่อนละ
มีรายการแล้วนี่ว่าจังมาหล่อๆถอยๆเลย
มีรายการเลย
อืมมาห้องเขาเงินเขาเงินไปเลยคืออยากเมื่อแล้วนี่ว่ะเขียนในใจ
มันฮะ
เพิ่นว่าใจตีเพิ่นเสียงดังปิ่งเตะกันล้มลงหวายมาสอนให้แม่พัง
อืม
อืมจะมันจะหลายปลายสีค่ะ
มันมีพม่าอีกเหรอบอก
<laughs> มือที่มันมาอีก
ห้องกระจมวานพี่น้องเอ้ยน้องเต้เครียดแล้วบ่มาไก่ข้าวเรื่องบัวโชคแง่แง่แง่มากบัว
มาก่อนจ้ามาส่งอยู่บอก
เอออากอากมา ปัญหาเพิ่นบ่ได้มีหยังพี่น้องเพิ่นมามื้อนี้เพิ่นอยากมาโชว์โทรศัพท์ใหม่เพิ่น
อืม
อืม
จักสิจักสิอยู่ฮอดเที่ยงคืนหรือบ่
เดี๋ยว อืม เดี๋ยวเบิ่งเพิ่นดีใจแฮงอะเต้นเป็นดงดงเพิ่นได้โทรศัพท์ใหม่บอกของเก่าเพิ่นเอาไปถิ่มละงางอยู่เด้อนี่ในเฮือนนี่พี่น้องเป็นหยัง
อ่ะ
โตบ่ห้ามทีมนะให้เถ่าบ่ห้าม
จังว่า มันแตกหน้าหน้าจอทั้งข้างทั้งเทิงมันแตกพี่น้อง
หืม ห้าม
ให้พยาพามซะพยาพามเสียบต่อเด้อให้เถาพามเด้อตัวเก่าๆนะเด้อตัวมันตายนะเด้อเหนือหัวได้แม่
อ่ะ หืมนึกหัว
อืม
อันนี้ก็ไม่ไงเคี้ยวเอาไหไหมากินบ่ได้มามาป้อนเจ้า
เออ
ให้มากินจากกันทำมากินเมิด
อืม โอ้ตาตา
บ่สมหัก
เอ้ยอัดดัง
บ่สมหักบ่สมแพงบ่ตีกันแล้วจนผิง
พิงแห้งจะบ่ห้าม
สอนคือเท่าได
หืม
หวยเตะจนน้ำตาไหลก็ยังวะ
อืม
อืมโอ้บักหามนี่เนาะจะน้ำตาไหลสิหาม
เอ้า มันไปเหยียบกระตุกน้ำมันเขาล่มเลย
อืม
มันความบึกจักไปบ่อัดกระตุกน้ำมันนี่หมอ แต่เขาอัดอย่างนี้เพิ่นน่ะหมุนไปแล้วไปเหยียบ
เออ
หิวนะ
เหยียบพามันหลุดออกบาด
หิวน้ำหิวน้ำโอ้
ไอ้เหยียบพากระตุกน้ำมันเขามันหลุดออก
มื้อมื้อนี่ใจใจสิบ่ตีดังผิงอีกบ่หึใจสิบ่ตีกันอีกบ่มื้อนี่ตัวสิบ่ตีกันอีกบ่ตัวน่ะ
บอก
อืมบ่บ่
อ่า
ตีก็มันสิตีข่อยดังผิงโลดเตะจนล้มลง
ไผบ่อัดหมอหมอคือได
อืม
หมอในห้วยมันแม่นบ่หลายคนในมื้อนั้นบ่แพ้เธอ เออว่ะ
อิ่มแล้ว
นี่น้อยนี่ก็รู้จักว่า
เออ มันเอาตัวรอดเป็นคือหยังนี่
ใจ
เออ
อิ่มแล้ว
มีนะบ่
เออ
อืม
ห้ามกินข้าวกันยังหาม
กินปิ้งปลาแบบนี้
บ่
ว้าย <laughs> งานเขาเลยพี่น้อง
อืม
ผิงฟ้าสิใส่หอเขามันมายิ้มใส่เลย
เอ๊ะไปติดแนวนี้เราว่า
ใช่ลูกโอ้ยด่ากันเลย
ให้มันเย็นก่อนคอย ฉุกตั้งพื้นถูก
โอ้ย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 ไปเลยข้านไปเลยได้ใจเอ้ย
คอยฉุกคอยฉุก
ตัวใหญ่อืม
เซ็ตเกือบนั่งบักโทดินเจ้า <laughs>
ติดเพิ่นยานมันติดยานมันเสียโสมกับพวกแห้งอยู่เดียว
ไฟมันอ่อนเล็กมันเริ่มบ่อยากห่อนแหละ
อืม
น้ำกินอะไรเนี่ยกินตัวนี้บ่
เพื่อนก็สิหกแน่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เพราะว่าเฮาเฮ็ดหลายอันหลายอย่างเนาะมันก็สิยังยายแหน่น้อยหนึ่งมื้ออื่นแล้วจังสิเคลียร์โตลงที่ลงทางจักพักจักหยาเนาะเตรียมไว้
น้ำอิ่มแล้วบ่นั่นน่ะ
ถั่วดิน
อืมน้ำกินบ่กินเยอะน้ำนั่งไปแล้วก้นจะบ่แสบบ่นั่งมากไปน่ะ
เวลาจังล่างก้นให้มัน
น้องกับพ่อลงกระล่างให้ยัง
พามันออกมานอกไปติ
ใจผีปิงปลา
มานั่งวางนี่
บ่เป็นหยังดอกมันแป้นอยู่แท่นั้นก็เฮาทูอยู่
ไปออกนั่งอยู่เนาะไปไปเบิ่งโทรศัพท์มาไป
นั่งอยู่วางนี่หมอนี่ยังบ่สอนกันเหม็นบ่
อืม
ไป
เฮ้ยเอาหมอซ่อนกับเมียในซึ่งนี่
ได้ไปไปไปคิดเลยครับ
พูดพูดไปนั่งพูดนั่งอยู่
พูดถามนางอยู่ศาสตร์พุลูกขึ้นไปนอนอยู่ศาสตร์ผู้ถานะว่าคนลูกเอาพัดลมนะสายไปใส่มันมันห่อนนะพอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี
หมูตำ.